สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เนื่องจากว่าแต่ละวันเนี่ยทุกท่านเวลาเลิกงานไปมีเวลากับลูกอันน้อยนิดเนาะบางครั้งมันจนมุมอะคิดอะไรไม่ออกจริงๆนะคะว่าจะเล่นอะไรกับลูกจะคุยอะไรกับลูกคิดอะไรไม่ออกคว้าหนังสือนิทานออกมาก่อนเลยค่ะอันนี้แม่โก้ก็ไม่ได้ว่าอยากจะให้ทุกท่านไปซื้อแบบแม่โก้นะแต่แม่โก้เห็นว่ามันดีก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ บางบ้านก็อาจจะมีแล้วนะคะเป็นเซตของกุ๋งกิ่งค่ะเป็นหนังสือการ์ตูนที่น่ารักแล้วก็ที่สำคัญนะเป็นคำกลอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือคำกลอนมันก็จะดึงดูดความสนใจของเด็กๆได้นะคะอย่างกรณีมิกกี้นะคะพออ่านไปอันนี้เป็นเล่มแรกของมิกกี้เลยนะคะเรื่องกุ๋งกิ่งท้องผูกค่ะเพราะว่ามิกกี้เป็นเด็กที่ไม่ค่อยชอบทานผักแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายแม่โก้ก็เลยเอ้าลองเริ่มต้นดูด้วยหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าได้ผล ได้ผลยังไงได้ผลในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็ได้ผลทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยค่ะทำให้แม่ พูดง่ายๆเลยโทรศัพท์แทบจะไม่จับเลยนะคะก็ยกตัวอย่างนะคะนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นคำกลอนแบบนี้ ก็จะอ่านคำกลอนให้ลูกฟังตอนแรกๆเราก็ไม่คล่องค่ะจนแม่ก็จำไปพร้อมลูกแล้วตอนนี้กุ๋งกิ่งหนูน้อยหน้าใสช่างมีน้ำใจโอบอ้อมอารีกุ๋งกิ่งหนูน้อยตัวกลมใครต่างชื่นชมว่าเป็นเด็กดีนี่แหละค่ะทีนี้ปุ๊บนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นคำกลอนมันไพเราะเสนาะหูใช่ไหมทีนี้เทคนิคของไมโก้นะคะพอเราอ่านไปได้สักพักหนึ่งนะคะ กุ๋งกิ่งชอบกินอาหารทั้งคาวทั้งหวานอาหาร ลูกก็หยุดค่ะ มิกกี้จะตอบว่าอาหารมากมีนี่แหละค่ะแม่โก้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นของภาษาหรือว่าการเล่านิทานที่จะคุยกับลูกบางครั้งอ่ะภาษาไทยเราก็อาจจะไม่แข็งแรงอะเนาะหรือไม่ก็แบบด้วยวินาทีตรงนั้นน่ะมันกำหนดให้เราจะต้องทำอะไรด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะคะเนื่องจากว่าก็ใกล้เวลานอนของลูกแล้วนะคะก็ หนังสือนิทานมันก็จะตัวโตๆแบบนี้ค่ะมันก็ช่วยเราด้วยระดับหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะถ้ายังไม่รู้จะเริ่มต้นด้วยนิทานแบบไหนนิทานที่เป็นคำกลอนนะคะแม่โก้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนนอนนะคะเล่านิทานให้ลูกฟังค่ะแค่วันละเรื่องก็พอนะคะถ้าเป็นไปได้ใส่อารมณ์ไปเต็มที่เลยค่ะโอเคนะคะแม่โก้ก็อยากจะมาแบ่งปันกันเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ